ลงคลิปไปคู่กัน ก็มีคนมาคอมเมนต์ สายเหลืองมาสั่นว่าก็ดีกว่าสายสิญจน์อยู่หรอกว่า ทุกวันนี้โลกก็เปิดกว้างไปถึงไหนละ ยังจะมาจมปากจุกกบในกะลาอีกเนาะ จะเป็นปึกจึงเป็นบรรลุหนังสือจึงแม่นดักดานเต่าล้านปี
ชอบของพ่อ
แซ่บปะ
เอา อืม
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีจ้า
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้ยำวุ้นเส้นเด้อพี่น้องยำวุ้นเส้นใส่หมูสับแล้วก็ใส่ไอ้ฮอทดอกแบบกรอบใช่ไหมหนังกรอบที่หมูอ้วนชอบแล้วก็เนี่ยหมูอ้วนแนะนำบอกให้กินไส้กรอกแบบฮอทดอกแบบนี้นะถึงจะอร่อยมาสั่นปะมื้อนี้เป็นเมนูกลางๆระหว่างเราสองคนนะครับกินได้ทั้งสองคนไม่มีใครแบบว่า ชอบมากเป็นพิเศษไม่มีใครเอ่อ โปรดปรานเป็นพิเศษแต่ว่าเรากินด้วยกันเป็นเมนูกลางๆที่เราทำด้วยกันนะพี่น้อง
อืม
แซ่บปะ
เอา อืม
ยำแซ่บแซ่บ ไม่ได้กินนานแล้วนะเมนูนี้ เอาเผ็ดแบบกลางๆ เผ็ดมากผมก็กินไม่ได้เลย จมอีก
ข้างหลังมันมีกุ้งอ่ะ น่าจะมีกุ้งนี้หมด
น้ำเนื้อ ใส่ฮอทดอกก็อร่อยอ่ะ ลงคลิปไปคู่กัน ก็มีคนมาคอมเมนต์ สายเหลืองมาสั่นปะ สายเหลืองว่าซัด คนคอมเมนต์บอกว่า ก็ดีกว่าสายสิญจน์อยู่หรอกว่า ทุกวันนี้โลกก็เปิดกว้างไปถึงไหนละ ยังจะมาจมปากจุกกบในกะลาอีกเนาะ จะเป็นปึกจึงเป็นบรรลุหนังสือจึงแม่นดักดานเต่าล้านปี
ชอบของพ่อ
คอมเมนต์ยาวด้วยนะ
เขาอิจฉาไง
ตัวเองไม่มีความรักดีๆ นะฮะ ว่าคนอื่นเขา โลกปัจจุบันเขาไปถึง ห้าจี ละ ตัวเองยังอยู่ในรุ่นเลย โทรศัพท์สามสามหนึ่งศูนย์อยู่เลยเหรอ อืมสามสามหนึ่งศูนย์ก็ไม่ได้สิ ก็เห็นคลิปเรา แต่ก็คือเต่าล้านปี
อย่าไปใส่ใจ ปล่อยไปเถอะ
บอกว่า คนจะสูญพันธุ์ก็พวกพวกพวกผิดเพศนี่แหละมาใส่มา
เขาเข้าลูกเขาเข้าหลานเขาเนี่ย เขาก็มีลูกมีหลานอยู่
ผิดเพศยังไงพวกฉันก็รักกันดีนะ ก็อยู่กันมาได้ถึงทุกวันเนี้ย สามสิบสี่ปีแล้ว
อืมขนาดผิดเพศเขายังติดตามอยู่
ก็ยังเห็นอยู่อ่ะ
อืม ไม่ชอบนะพวกผิดเพศ แต่ก็เปิดดูอยู่
แต่ก็เห็นคลิปเรา
แต่ก็เปิดดูอยู่ ไม่ชอบแบบไหนไม่เข้าใจ
ไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านนะ ทำไมต้องคอมเมนต์ให้ดูตัวเองเหมือนตัวเองดูโง่ๆไงไม่รู้วะ
ยิ่งออมไม่ว่าเขา บอกว่าไม่ว่าใครโง่
แต่ เอฟ ซี ไปว่าเขามากเลยนะ เอฟ ซี เรา
ถ้าเขาจะ
เถียงกันสนั่นในคอมเมนต์ น้องอะ
เขาคิดว่าเขา perfect ช่างเขา
perfect perfect จริงทำไมไม่โชว์รูปตัวเองอ่ะ ทำไมใช้เฟซอวตารอยู่เลย
ก็ไม่กล้าแสดงตัวตนไง ตัวตนยิ่งกว่าสายเหลืองไงเข้าใจปะ
ที่เหล่ใช่ คนเองยังไม่กล้าแสดงใบหน้าเลยนะ แซ่บมาก เป็นไปกินมาทำมันเผ็ดนิดนึงนะ เผ็ดนะ
ไม่นิดนะ มึงหาว่าคำว่านิด
เขาเป็นธรรมดานะ เราทำคลิปให้คนเห็นเขาก็ต้องเห็นเรานะ
ใช่
อืม
ขนาดเขาไม่ชอบเราเขายังดูเราเลย
ก็เหมือนกับว่าเราเป็นคนสาธารณะ มีคนรักต้องมีคนเกลียด
ใช่แล้ว
ธรรมดา ใครจะมารักเราชอบเราร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีหรอก
ไส้กรอกหมูล้วนหนึ่งกิโลสองร้อยเก้าสิบบาทไส้กรอกวุ้นเส้นหนึ่งกิโลสองร้อยเก้าสิบบาทตอนนี้ส่งสั่งหนึ่งกิโล หมูอ้วนขอคิดค่าส่งสามสิบห้าบาทนะจ๊ะเพราะว่าหมูราคาแพงมาก
แพงมาก
ถือว่าช่วยหมูอ้วนหน่อยนะ <laughs> หมูอ้วนจะส่งฟรีให้ก็หมูอ้วนไม่เหลืออะไรเลย
ถ้าส่งฟรีคือ ไม่ได้อะไรเลย
แต่ถ้าสั่งสองกิโลขึ้นไปเดี๋ยวหมูอ้วนส่งฟรีให้จ้า
ส่งฟรีให้ได้
อัปเดตราคานะจ๊ะราคาเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมแค่หนึ่งกิโลคิดค่าส่งสามสิบห้าบาท หรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆหน้านี้หน้าร้อนเนาะก็ไม่อยากส่งธรรมดาไม่อยากส่งสัตว์แบบธรรมดาถึงแม้ว่าจะด่วน แต่ก็กลัวสินค้าเปรี้ยว บางคนไม่ชอบทานเปรี้ยว
ใช่
อืม ก็แนะนำให้ส่งห้องเย็นแต่ราคาห้องเย็นค่าส่งก็แพงเหลือเกิน ก็เข้าใจอยู่ ก็ทางเราก็ช่วยออกห้าสิบบาท ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าค่าส่งห้องเย็น
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาท
เราช่วยออกห้าสิบบาท
ต่อหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลค่าส่งห้องเย็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสั่งลูกค้าสั่งสองกิโล ค่าส่งก็สองร้อยสามร้อยแล้ว
อืม
อืม
ส่งฟรีดีกว่าต้องเหยียบสี่สี่กิโลเนาะ สั่งดีกว่า
แต่ถ้าสั่งสี่กิโลหมูอ้วนส่งฟรีห้องเย็นให้เลย
ค่ากันได้ทุกอย่างนะ
จ้าสั่งเข้ามากันได้นะจ้าหมูอ้วนยังขายเหมือนเดิมจ้า
หมูก็ <coughs> แหนมหมูแหนมเนื้อ อืม แต่ว่าช่วงนี้
ถ้าเป็น ตอนนี้จะเป็นหมูแดดเดียวกับเนื้อแดดเดียว
ยังไม่ได้รับเพราะของเราไม่มีแดดเลย
เพราะ มันมันไม่ค่อยมีแดดบางทีฝนตก กลัวมันส้ม <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นหมูหมักไปแล้วก่อน
ก็เลยไม่ยังไม่รับหมูแดดเดียวนะแดดเดียวแต่ว่าก็อยากขายนะแต่ว่า ปัญหามันเยอะ ทั้งหน้าฝนมีแมงวันใช่ไหม
ใช่มันไม่สะอาดเท่าไหร่
อืม เพราะเราไม่ไม่มีอะไรนะเออห้องอบโอโซนเหมือน
อืม
คน เจ้าอื่นเขาเพราะเรายังไม่มีเงินขนาดนั้นพี่น้องอืมบอกเขาเห็ดของบ้านๆทำตัวแบบบ้านๆทุกอย่างคือทำบ้านๆสูตรดั้งเดิมหมดเลย
แล้วของทุกอย่าง เป็นงาน pre-order ไม่มีค้างสต็อก ลูกค้าสั่งวันนี้ พรุ่งนี้ทำ
วันสองวันได้อย่างเงี้ย
พรุ่งนี้ทำสั่งวันนี้ตอนนี้พรุ่งนี้ทำ
ไม่ลืมส่ง
วันมะรืนส่ง ไม่ใช่สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งให้ไม่มีจ้า
ค่าส่งที่เราไอ้บอกว่าหนึ่งกิโลสามสิบห้าบาทจริงๆค่าส่งมันมากกว่านั้นนะครับสี่สิบห้าบาท
ค่าส่งแฟตค่าส่งแฟต
สี่สิบห้าบาท
แฟตสี่สิบห้าบาท ต่อหนึ่งกิโล
แต่เราคิดแค่สามสิบห้าบาท
แต่เราคิดแค่สามสิบห้าบาท
เราออกช่วยออกสิบบาท นะ เอา
ใช่
ที่มีกับกราบขอพูดหลายๆครับ ที่ก็ยังหักยังเอ็นดูของเขาสองคนกะจอย สั่งสินค้าเนี่ยของแสบพี่น้องบ่ได้บ่ได้บอกให้เหมือนพี่เจ้ามุเจ้าซื้อแล้วแต่ว่า อยากให้พี่เจ้าชิมรสชาติของเราที่เราทำแซ่บอีหลีพี่น้อง การันตีจากลูกค้า เก้าสิบเก้า คนต่อ อะไรเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อต่อ ต่อลูกค้านะหรือว่าลูกค้ามีร้อยคนจะติดติหนึ่งหนึ่งคนนอกนั้นเก้าสิบเก้าคนชมหมดเลย เอา
บางคนทำไมไม่เห็นรีวิว
ไม่รีวิวเพราะว่า
ไม่ชอบรีวิวจ้าเพราะว่าเดี๋ยวก็หาว่าอวด
รีวิวมันจะ จะมันจะเป็นแบบเดิมๆพี่น้องมันเดิมๆเหมือนกับว่าอะไรแค่นี้ก็ต้องมารีวิวเพราะลูกค้าของเรารู้อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าของเรา คอมเมนต์ดูที่ว่าแซ่บหรือว่าแซ่บพี่น้องที่เคยสั่งไปแล้วเอามือนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า